สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเมนูฟังก์ชันในการเซ็นเซอร์รูปภาพของเครื่องโทรศัพท์มือถือ vivo อันนี้เขามีให้คุณเล่นแล้วมันมีกี่ลายให้เราเลือกเราจะมาดูกันแล้วใช้งานยังไง มาเราไปลองดูกันเอาอย่างแรกก่อนมันเซ็นเซอร์มีหน้าตาเป็นยังไงอ่าเราก็เข้าไปในอัลบั้มสิอ่าที่เขาเรียกตัวเองว่าอัลบั้มเนี่ยนะอ่าบางคนเครื่องอื่นมันจะเรียกตัวเองว่ารูปภาพเรียกว่าแกลเลอรี่ในเครื่องคุณจะมีไหมลองดูแต่ถ้าเพียง Android มันไม่มีอ่าบางยี่ห้อเขาก็มีให้คุณเลือกจะมีหลากหลายแค่ไหนยังไงก็มาดูอ่ากดเข้ามาหลังนั้นเราก็ไปกดเลือกรูปภาพอันนี้ลัดขั้นตอนมาเลือกรูปภาพเลยนะอ่าสมมติเราจะเซ็นเซอร์โดยปกติเนี่ยนะเราก็ต้องไปกดคำว่าแก้ไขเนี่ยคำว่าแก้ไขก่อนนะอ่ะกดแก้ไขเสร็จแล้วข้างล่างตรงเมนูตรงนี้มันไปทางขวามือได้โดยปัดนิ้วไปทางซ้ายมือนะจ๊ะอ่ะปัดปื๊ดไปคุณจะเห็นฟังก์ชันที่เรียกตัวเองว่าโมเสสโอเคเขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นนะนะพี่นะอย่าถามมันแปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ถ้าพูดในความหมายที่คนไทยน่าจะเข้าใจก็คือเซ็นเซอร์รูปภาพกดลงไปอ่ากดลงไปเมนูที่เราคุ้นเคยในการเซ็นเซอร์รูปภาพก็คือเมนูอันนี้นี่อ่ามีนี่ก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ยนะพี่นะกดลงไป หลังนั้นเราก็เอานิ้วเราเนี่ยไปปาดจุดที่เราคิดว่าจะเซ็นเซอร์ซึ่ง ในประเทศไทยชอบมากก็คือปาดลูกตาเพราะว่าเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ลูกตาเอาแล้วเซ็นเซอร์ปื๊ดอ่าเรานิ้วปาดปั๊บอ่าแล้วลองขยายให้ดูอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะเป็นก้อนเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนี่แหละอันเนี้ยผมนิยามผมว่าเซ็นเซอร์อ่าคุณจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะโอเคไหมเข้าใจให้ตรงกันว่ามันคือไอ้แบบนี้เนี่ยนะพี่นะ อันนี้มันจะมี รูปแบบลายให้คุณเลือกหลายหลายลายหรือคุณจะลากเส้นแบบไหนมันมีให้เลือกบ้างอ่ะเรามาดูกันอย่างแรกที่จะไปเลือกก่อนจะไปเลือกลายก็ควรจะมารู้ว่าไอ้จุดตรงนี้เนี่ยนะอ่าเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะลูดให้มันขยายขึ้นจืดไปทางนี้มันจะขยาย ความใหญ่ขึ้น เวลาคุณแตะลงไปที่รูปมันจะลากแบบเส้นใหญ่อ่าแต่ถ้าคุณลูดเลื่อนมาทางนี้เวลาคุณแตะนิ้วไปบนภาพแล้วลากมันจะเป็นเส้นเล็กโอเคไหมอันนี้มันขึ้นกับคุณอยากจะ เซ็นเซอร์ของในรูปภาพ เล็กหรือใหญ่ หรืออยากจะเซ็นเซอร์อะไรอ่าต้องดูขนาดมันนะถ้าคุณบอกโอ้โห เซ็นเซอร์ของชิ้นเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย ก็คุณก็คุณก็ทำให้มันใหญ่เออนะไอจุดที่จะลากนี่ทำให้มันใหญ่ๆไว้เออแต่ถ้ากับโอ้โหเซ็นเซอร์เล็กนิดเดียวก็คุณก็ลากเล็กออกก็แล้วกันผมเลือกให้มันอยู่ตรงกลางก็แล้วกันนะอ่ะ อันนี้มันจะมีให้อะไรให้เราเลือกบ้างอ่ะกดกากบาทออกไปก่อนแล้วเรามาเลือกโมเสกใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะโดยปกติเนี่ยเข้ามาอย่างแรกเลยเมนูที่มันมักจะเลือกให้เราก็คือแบบเป็นขีดขีดอ่ะมันเป็นยังไงขีดขีดมา ลากให้ดูจืดจืดจืดโอเคไหมอ่ะแล้วเราขยายดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยพี่มันเป็น จะว่าอย่างลบก็ไม่ใช่มันขีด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 บอกไม่ถูก เอออันเนี้ยก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะของการเซ็นเซอร์อ่ามันจะมี อ้าวไม่เอาละโมเสกตกลงยกเลิกกดย้อนกลับแล้วยกเลิกออกไปก่อนก็ได้นะ ถ้าคุณยังไม่เซฟอ่ะกดยกเลิกออกไปแล้วไปเลือกโมเสกใหม่อ่ะไปเลือกโมเสกใหม่แล้วก็ไปเลือกมันจะมีอะไรให้เราเลือกอีกอ่ะมันนี่นี่เมนูนี้เมนูนี้อ่าเมนูนี้นี่เป็นแบบไหนอ่าเลือกลากให้ดูค่าลูกตาอ่ะแล้วขยายให้ดูปื๊ดอ่าอันนี้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะมัวมัวเลยเป็นมัวไปเลยมัวไม่มีลายไม่มีเลยละมัวไปเลยง่ายดีเออก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะอ่ะ แล้วก็จะมี เนี่ยไอเมนูตรงนี้เนี่ยนะมันสามารถเลื่อนไปทางขวามือได้อีกโดยปัดนิ้วไปทางซ้ายมือนะจ๊ะอ่านี่แล้วมันเนี่ยลงไปกันหน่อยอืดอ่ะแล้วเราก็ลองลากเส้นให้ดูเนาะ กดอันที่เป็นสีชมพูชมพูม่วงขึ้นมาอ่านะโอเคอ่าลองเลือกด้วยเส้นเป็นลากเส้นดูจืดจืดจืด เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอีกอันหนึ่งเราจะไล่ไปทีละเมนูเลยจึกจึกจึกโอเคไหมเป็นสีน้ำตาลอ่านี่เป็นสีเขียวโอเคไหมอันนี้เป็นสีอย่างงี้อ่าอืมไล่ไปตามสีเลยพี่จะเลือกสีไหนล่ะนี่มันมีวิธีเซ็นเซอร์รูปแบบ จนสุดท้ายเป็นสีเขียวอ่อนๆอย่างนี้อ่านะอ่าเลือกเอาเลยตามใจชอบมันมีหลากหลายลวดลายให้คุณได้เลือก และเมนูสุดท้ายในฟังก์ชันของการเซ็นเซอร์มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าอย่างลบ <laughs> ผมว่าน่าจะเรียกว่าอย่างลบนะมันมีลักษณะเหมือนอย่างลบกดลงไปแล้วเราก็เอานิ้วเราลากขึ้นจุดเดิมติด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 มันสามารถลบได้นะพี่คนเข้าใจมา <laughs> เออมันก็เจ๋งดีนะพี่นะอ่าอย่างลบอ่าแต่มันลบลบได้แค่สิ่งที่คุณลากเป็นโมเสกไปนะอ่าสมมติคุณลากอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ลบได้เออมันก็ดู ผมว่ามันก็ดูแปลกตาดีนะเราลากไปแล้วเราเอาลบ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 กลับไป ไม่รู้อ่ะถ้าแล้วแต่คุณชอบอ่ะแล้วแต่ชอบเลยถ้าคิดว่าเซ็นเซอร์เสร็จแล้วเต็มที่แล้วเราอยากได้อย่างเงี้ยเออนะคุณก็มาติ๊กถูกตรงนี้โอเคไหมอ่ะติ๊กถูกลงไปหลังจากนั้นคุณก็ไปกดคำว่าบันทึกอ่าโดยไม่ต้องไปกังวลว่ารูปต้นฉบับมันก็จะยังอยู่เพียงแต่ว่า รูปที่เซ็นเซอร์มันจะเป็นรูปใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปโอเคไหมอ่าคุณก็จะเห็นว่าเออมันก็เป็นเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะพี่นะ ไม่รู้อ่ะก็เอาฟังก์ชันนี้มาฝากกันประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันในการเซ็นเซอร์รูปภาพของโทรศัพท์ vivo เขามีให้คุณเล่นประมาณนี้แหละเราไปเล่นดูสิสนุกดีแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ